สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หม่ำ จ๊กมกโดนถามเป็นผู้บริหารเงินเดือนเท่าไหร่เจอภรรยาสวนแรง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นอย่างมากขึ้นแท่นเป็นผู้บริหารค่ายเพลงแล้วสำหรับตลกชื่อดังหม่ำ จ๊กมกที่ได้รับตำแหน่งนายห้างยุ้งข้าวเรคคอร์ดล่าสุด สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซี ศิวัฒน์กับเอมี่กลิ่นประทุมก็เพิ่งพาไปบ้านหม่ำพร้อมพูดคุยถึงเรื่องนี้ในรายการ Now You See Amy โดยเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือความสองใจในอดีตและเรื่องกิ๊กที่โดนอำกันมานานทั้งเรื่องมีปัญหากับภรรยาจนต้องนอนใต้โต๊ะสนุกเกอร์เรื่องเชียงรายเรื่องอดีตความสองใจและยังลั่นอย่ามานัดนะที่ไหนมีวงจรปิดก็ไม่ไปไม่มีทางเกมก่อนจะอำกันถึงเรื่องราวความรักที่ซีถามหม่ำว่าจริงไหมที่ไม่ชอบทำเอาหม่ำถึงกับไปไม่เป็นพร้อมทั้งถามถึงเรื่องเป็นผู้บริหารยุ้งข้าวเรคคอร์ดว่าได้เงินเดือนเท่าไรซึ่งหม่ำก็ได้ตอบทันทีว่าได้ สองหมื่นสี่พัน ผ่อนเป็นสองงวดวันที่สิบห้ากับวันที่หนึ่งหักภาษีอีกคือค่ายเราขนาดนี้มันต้องเป็นแบบขึ้นมาเพราะบางคนก็ถูกลิขิตมาแล้วว่าร้องเองอาจจะไม่ดังซึ่งเราก็เลือกเพลงให้เข้ากับนักร้องของเราแทนจากนั้นมดเอ็นดูภรรยาของหม่ำก็ได้มาร่วมวงพูดคุยด้วยและซีก็เข้าไปหอมแก้มทักทายจนหม่ำถึงกับทนไม่ไหวบอกภรรยาผมด้านมดยังแอบเมาความขี้งอนของสามีว่าให้ไปดูใต้โต๊ะสนุกเกอร์ได้เลยยังมีผ้าห่มอยู่นี่เขานอนข้างล่างเกือบสิบวันเพราะมีปัญหากันเรื่องเธอจะใส่อันโน้นฉันจะใส่อันนี้โดยหนุ่มซียังบอกกับหม่ำว่าไม่มีใครรักเราเท่าภรรยาเราแล้วชีวิตจะดีต้องมีภรรยาคอย support ด้านมดก็บอกว่ากว่าจะรู้ก็เสียใจแล้วว่าใครรักเราจริงทำเอาสาวเอมี่ถึงกับสนับสนุนว่าจริงค่ะแม่มดยังลั่นแรงว่าก็มีหลายบ้านไม่งั้นจะเหนื่อยทุกวันนี้หรอข้าวเหนียวก็ขายข้าวสารก็ขายพิธีกรก็เป็นตลกก็เอาด้านซีช่วยผสมโรงหนังก็ทำเพลงก็ทำไม่รู้เงินไปไหนซื้อกระเป๋าให้ภรรยาเหรอก็ไม่มดรีบบอกว่าสามปีแล้วยังไม่เจอเลยทำเอาเฮฮากันทั้งบ้านท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ